ตื่นเช้าวันวาเลนไทน์จะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก ถ้าเป็นตัวผมมันคงจะเหงาๆหน่อยครับ <laughs> ก็คงตื่นมาแล้ววันวาเลนไทน์ของผมคงเหมือนทุกๆวันนะครับ เพราะตอนนี้ก็ โสดครับผม
โสดโอเค ถ้าเกิดว่ามีคนเอาช็อกโกแลตหรือว่าดอกไม้มาให้เราในขณะที่แฟนเรามาเห็นเราจะทำยังไง
ถ้ามีแฟนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
แล้วถ้าแฟนเดินมาเห็น ก็คงต้องพูดให้เขาสบายใจครับ ว่าแบบ อาจจะเป็นแฟนคลับมาเอามาให้ หรือเป็นคนที่ติดตามผลงานเราเอามาให้นะครับ เชื่อว่าแฟนเราน่าจะเข้าใจเราครับ
เข้าใจ รักจริงกับรักฝังใจค่ะเลือกอะไร
<sighs> รักจริงกับรักฝังใจครับผม เอาจริงผมเลือกรักจริงนะครับผม แต่ตามจริงแล้วเนื้อตัวเองเป็นคน รักฝังใจครับ <laughs>
แล้วก็เพลงรักที่ชอบที่สุดตลอดกาล
เพลงรักที่ผมชอบมากๆเนี่ยจะเป็นเพลงรักของ Infamous ครับ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าความหมายดีมากๆ เพลงหนึ่งครับ
ขอหนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
โอเคครับ ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก สำหรับผมน่าจะเป็น ความเป็นห่วงเป็นใยครับ อยู่ในสายตากันเสมอๆนะครับผม
เป็นห่วงนะอย่างนี้
ใช่ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บไปเดี๋ยวใช้
<laughs>